สวัสดีครับเพื่อนๆทองแดงตะลอนทัวร์มาอีกแล้วครับ คลิปนี้คงจะหมดแล้วละครับสำหรับทริปนี้นะครับตะลอนทัวร์กันไปเรื่อยๆ เรามาปิดท้ายที่สวนสยามนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวก็เรากลับบ้านกันชุมพรบ้านชาตินี่แหละครับ ก็เชิญเพื่อนๆชมกันได้เลยครับ นอกจากที่เล่นน้องเล่นน้ำอะไรกันเรียบร้อยแล้วพักผ่อนกันเรียบร้อย ก็มาที่เรียกว่าไปนั่งรถไฟไปดูไดโนเสาร์ไปดูย้อนยุคกันนะครับพาน้องนับตังไปดูเด็กๆ น่าจะชอบนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูกันแล้วกันนะครับเชิญเพื่อนๆตามทองแดงไปได้เลยครับ
Music flows in endless ride. Trumpet calls afar, since stars they align. From dawn to dusk, melodies we find. Journey within, notes of sweet touch, rhythms of wanderlust. Instruments say oh so much. Sea of dreams, sky so wide. Music flows, it flows in endless ride. Trouble beyond here, dreaming free, clear. Sounds of oceans deep, in my heart they keep. Sea of dreams, sky so wide. Music flows in endless light. Trumpet calls afar, since stars they align. From dawn to dusk, melodies we find. I journey within, notes of so far, since stars they align. From dawn to dusk, melodies we find. Journey within, notes of sweet touch, rhythms of wonderland. From dawn to dusk, melodies we find. Journey within, notes of sweet touch, rhythms of wonderland. From dawn to dusk, melodies we find. Journey within, notes of sweet touch, rhythms of wonderland. From dawn to dusk, melodies we find. I Waves rolling, trumpets singing high. Synth breeze whispers under open sky fly. Travel beyond here, dreaming free, clear. Sounds of oceans deep, in my heart they keep. Sea of dreams, sky so wide. Music flows in endless ride.
นี่แหละครับ เล่นกันมาทั้งวันนะครับ เรามาปิดท้ายกันตรงนี้นะครับ มาหยอดตังค์ เลือกตุ๊กตาอีกก็คือยังไม่จบอะครับพอหลังจากเล่นกันเสร็จแล้วก็ออกมาเจอตรงเนี้ยเนี่ยมาหยอดอยู่ไม่ได้เลยหรอกครับ ก็ขอบคุณนะครับทริปนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับมีหลายตอนเลยครับ ไว้โอกาสหน้าทองแดงจะไปไหนจะพาเพื่อนมาแนะนำกันอีกนะครับอันนี้ด้านหน้าเสิร์ฟสวนสยามนะครับของกินเต็มเลย ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ ทองแดงแหลงกลางครับผม